สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกรกฎาคม กระเบื้องยางยี่ห้อล็อกโคโค่ทุกลายปกติแผ่นละ เจ็ดสิบเจ็ด บาท พิเศษ หกสิบเก้า บาท skim coat ยี่ห้อจระเข้สมูทขนาด ห้า กิโลกรัม ปกติแกลลอนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท สี ไอ ซี ไอ รุ่นอินสปายกึ่งเงา ขนาด เก้า ลิตร ปกติถังละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ลูกบิดยี่ห้อเฮเฟเล่ ปกติชุดละ สองร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลอดทอร์นาโด แอล อี ดี ยี่ห้ออีฟ ขนาด ห้า วัตต์ ปกติหลอดละ หกสิบสอง บาท พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ชักโครกยี่ห้อสตาร์ สีขาว และอ่างล้างหน้ายี่ห้อสตาร์ รุ่นเวเนซ่า สีขาว ปกติชุดละ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปืนยิงกาวขนาด สิบห้า นิ้ว ปกติอันละ หกร้อยแปดสิบ บาท ซื้อหนึ่งอันแถมโพลียูซีน ชาเคิล หกร้อย มิลลิลิตร ขาว มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาท ตู้ควบคุมไฟ เซฟทีคัท สิบสอง ช่อง ขนาด ห้าสิบ แอมป์ ปกติเครื่องละ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซื้อหนึ่งเครื่องแถมตู้ควบคุมไฟ ยี่ห้อ ซี เค วาย ช็อต เกิน สอง ช่อง สามสิบสอง แอมป์ มูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ บาท ปั๊มอัตโนมัติ ยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งเครื่อง รับคูปองโลตัส มูลค่า สามร้อย บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีเปิดให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นต่อคำถามของนายกรัฐมนตรี สี่ ข้อ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีจัดประชุมคณะกรรมการโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีเพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี เปิดให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นต่อคำถามของนายกรัฐมนตรี สี่ ข้อนายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี กล่าวว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ฝากคำถามไว้ สี่ ข้อ ในรายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยคำถาม สี่ ข้อดังกล่าว ได้แก่ ข้อ หนึ่ง ท่านคิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป จะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่ข้อ สอง หากไม่ได้จะทำอย่างไร ข้อ สาม การเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย แต่การเลือกตั้งอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงเรื่องอนาคตของประเทศและเรื่องอื่นๆ เช่น ประเทศชาติจะมียุทธศาสตร์และการปฏิรูปหรือไม่นั้น ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องและข้อ สี่ ท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในทุกกรณี ควรจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเลือกตั้งอีกหรือไม่ หากเข้ามาได้อีก แล้วจะให้ใครแก้ไขและแก้ไขด้วยวิธีอะไร และกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดแนวทางในการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนต่อคำถาม สี่ ข้อของนายกรัฐมนตรี ผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ศูนย์บริการประชาชนสำนักนายกรัฐมนตรี หนึ่ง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  และศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กรุงเทพมหานคร และสำนักงานเขตทุกเขตดังนั้นจังหวัดจันทบุรีจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมกันแสดงความคิดเห็นต่อคำถามสี่ข้อของนายกรัฐมนตรีดังกล่าวข้างต้นผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีศาลาการจังหวัดจันทบุรีและที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุกอำเภอในวันและเวลาราชการและขอให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงตนด้วยทั้งนี้เพื่อป้องกันการแอบอ้างสิทธิการแสดงความคิดเห็นของท่านโดยจังหวัดจันทบุรีจะประมวลความคิดเห็นทั้งหมดจากประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีส่งให้กระทรวงมหาดไทยทุกสิบวันและทางกระทรวงมหาดไทยก็จะได้รวบรวมข้อมูลการแสดงความคิดเห็นของประชาชนเสนอนายกรัฐมนตรีต่อไป เทศบาลเมืองท่าช้างเจาะขอบปูนบริเวณเกาะกลางถนนรักศักดิ์ชมูลค่ะ เวลา สิบนาฬิกานายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศบาลเมืองท่าช้างนายชัชพลเหล่ามีสุขนายอุดมสุขศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างนายรัญจวนจันทรังสีเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างลงพื้นที่สำรวจบริเวณที่มีน้ำขังภายในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างหากพื้นที่ใดยังคงมีปัญหาอยู่จะดำเนินการแก้ไขโดยทันทีอย่างเช่นในเช้าวันนี้ทางคณะผู้บริหารได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำที่ท่วมขังอยู่ภายในเกาะกลางถนนรักศักดิ์ชมูลบริเวณใกล้สี่แยกพระยาตรังทั้งนี้น้ำที่ท่วมขังอาจสร้างความเสียหายให้กับไม้ประดับที่ปลูกไว้สำหรับเตรียมงานถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและอาจพัดพาหน้าดินให้ทลายและล้นออกมาเลอะถนนได้และอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยความห่วงใยจากคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าช้างด้วยเหตุนี้นายกเฉลิมพลจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่ป้องกันดำเนินการนำอุปกรณ์ขุดเจาะขอบปูนบริเวณเกาะกลางเพื่อทำการเปิดช่องระบายน้ำออก คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁村。
Ух ты, ебать!
Way to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
โอ้ดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วมั้ง ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้ำกันแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องหาตัวนั้น
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าวไมนิวช่วงที่สองค่ะ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี จัดประชุมคณะกรรมการโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ภายใต้ร่มพระบารมี เพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน ระดับอำเภอครั้งที่หนึ่งค่ะ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นายบัญชาวัฒนวงศ์ นายอำเภอท่าใหม่ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ โครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ภายใต้ร่มพระบารมี เพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนระดับอำเภอ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งประเด็นสำคัญในการประชุมครั้งนี้ เป็นการพิจารณาโครงการต่างๆ จำนวน ยี่สิบห้า โครงการ ที่ตัวแทนชุมชนทั้ง สิบห้า ชุมชน ของอำเภอท่าใหม่ได้มีการนำเสนอ สำหรับโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ภายใต้ร่มพระบารมี เพื่อพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน ความหมาย เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง คือ เก้า หมายถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รเก้า สิบ หมายถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รสิบ และ หนึ่ง หมายถึงปีที่หนึ่งในรัชกาลปัจจุบันด้านนายอาจชัยชาเลี้ยงประยูร เกษตรจังหวัดจันทบุรี เปิดเผยว่า สำหรับจังหวัดจันทบุรี ได้รับเป้าหมายการแบ่งพื้นที่ชุมชน เพื่อดำเนินงานโครงการจำนวน เก้าสิบห้า ชุมชน ได้รับงบประมาณสนับสนุนชุมชนเกษตรงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น หมวดเงินอุดหนุนทั่วไป ชุมชนละ สองจุดห้า ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท ทั้งนี้โครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่แต่ละชุมชนเสนอ จะต้องเป็นกิจกรรมในลักษณะลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร ภายใต้ แปด กลุ่มโครงการ ประกอบด้วย ด้านการผลิตพืช ด้านการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ด้านการจัดการศัตรูพืช ด้านฟาร์มชุมชน ด้านการผลิตอาหารและการแปรรูปการผลิต ด้านปศุสัตว์ขนาดเล็ก ด้านประมง และด้านอื่นๆ เช่น การปรับปรุงบำรุงดิน เป็นต้น และจะต้องเป็นการจ้างแรงงานร้อยละห้าสิบในพื้นที่ โดยชุมชนคัดเลือกและรับรองด้วยกันเอง
ชุมชนเป็นผู้คิดที่จะพัฒนาการเกษตรของตนเองโดยใช้ โครงการ หรือหลักปรัชญาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งได้พระราชทานไว้เยอะมาก ได้นำมาใช้ในปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อหนึ่งเขาคิดเองทำเองใช้จ่ายงบประมาณเอง ประโยชน์เกิดจาก กับตัวเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตรงนี้จะไม่ผ่านกระบวนการในการซื้อจ้างของรัฐเลย นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือ พี่น้องเกษตรกร โดยตรง
ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนบริเวณทะเลอันดามัน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ ภาคตะวันออก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนและประเทศไทย มีกำลังปานกลาง ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรี พี อี เอ ได้กำหนดแผนงานการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงเป็นกรณีชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ ปฏิบัติงาน โดยมีสถานที่ดับไฟฟ้าบริเวณหมู่บ้านคลองตะเข้ หมู่ สิบสาม ตำบลคลองนาราย ในวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ประกาศขายที่ดินสวนยาง สิบสาม ไร่ เขตโป่งน้ำร้อน เอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนด ที่สวยติดคลอง น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อม เจ้าของขายเอง สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกรกฎาคม กระเบื้องยางยี่ห้อล็อกโคโค่ทุกลายปกติแผ่นละ เจ็ดสิบเจ็ด บาท พิเศษ หกสิบเก้า บาท skim coat ยี่ห้อจระเข้สมูทขนาด ห้า กิโลกรัม ปกติแกลลอนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท สี ไอ ซี ไอ รุ่นอินสปายกึ่งเงา ขนาด เก้า ลิตร ปกติถังละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ลูกบิดยี่ห้อเฮเฟเล่ ปกติชุดละ สองร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลอดทอร์นาโด แอล อี ดี ยี่ห้ออีฟ ขนาด ห้า วัตต์ ปกติหลอดละ หกสิบสอง บาท พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ชักโครกยี่ห้อสตาร์ สีขาว และอ่างล้างหน้ายี่ห้อสตาร์ รุ่นเวเนซ่า สีขาว ปกติชุดละ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปืนยิงกาวขนาด สิบห้า นิ้ว ปกติอันละ หกร้อยแปดสิบ บาท ซื้อหนึ่งอันแถมโพลียูซีน ชาเคิล หกร้อย มิลลิลิตร ขาว มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาท ตู้ควบคุมไฟ เซฟทีคัท สิบสอง ช่อง ขนาด ห้าสิบ แอมป์ ปกติเครื่องละ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซื้อหนึ่งเครื่องแถมตู้ควบคุมไฟ ยี่ห้อ ซี เค วาย ช็อต เกิน สอง ช่อง สามสิบสอง แอมป์ มูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ บาท ปั๊มอัตโนมัติ ยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้า พันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งเครื่อง รับคูปองโลตัสมูลค่า สามร้อย บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด